Life doesn't always go as planned, but every challenge comes with a lesson. I share real stories about life in the U S, the struggles, the wins, and everything in between. If you are curious about what it's really like, stick around. You might just learn something new.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้สถานการณ์บ้านเราไม่ค่อยดีเลยเนาะ ตัวเองถึงจะมีอยู่ที่อเมริกาก็ติดตามอยู่ตลอดเนาะ แม่ก็ติดตามอยู่ตลอดเป็นห่วงว่า เอ้ย มันจะแบบความขัดแย้งเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นหรือว่ายังไง จริงๆแล้วว่าตอนแรกตัวเองก็อยากจะแค่มาอัปเดตว่าเฮ้ยแล้วสื่อทั่วโลกอะเขาคิดยังไงกับสถานการณ์นี้ใช่ไหม เพราะว่าตัวเองก็ติดตามพวกสื่อสื่อแคนาดา สื่ออินเดีย สื่อของที่อเมริกาเองตัวเองก็ติดตามนะว่าเอ้ยเขาว่ากันว่ายังไง คือโดยทั่วไปอะสื่อเขาก็ไม่ได้ปักใจเชื่อว่าแบบใครเป็นคนเริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าเหมือนกับว่าไทยพูดว่าอย่างนี้แต่เขมรพูดว่าอย่างนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเชื่อใครใช่ไหมแต่ว่าเราโดยส่วนตัวอย่างตัวเองอะเราก็เชื่อสื่อไทยเนาะเราก็ติดตามสื่อไทยเป็นเป็นหลักอะแล้วเราก็เชื่อว่าเอ่อเมืองไทยก็คงไม่ได้เริ่มก่อน เราก็เชื่อว่าเขมรนะเริ่มก่อน แล้วทีเนี้ยพอดีก็ได้บังเอิญไปดู YouTube ของช่องช่องหนึ่งซึ่งน้องเนี่ยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศกัมพูชาใช่ไหมเขาก็เหมือนกับว่าทำออกมาประมาณว่าเป็นลูกสาวกัมพูชาก็คือเขาเกิดเป็นเด็กกัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ดูแล้วก็ตอนแรกอะก็คิดว่าเอ้ยน้องก็อาจจะบอกว่าเออน่าจะหยุดยิงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันสูญเสียทั้งสองฝ่ายฟังไปมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฟังไปมันกลายเป็นว่าน้องบอกว่าเฮ้ยประเทศไทยอะเริ่มก่อนทีนี้เราก็เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงที่ประเทศไทยเริ่มก่อนเพราะเราก็ฟังข่าวมาเราก็ค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นว่าเราไม่ได้เริ่มก่อนใช่ไหมแต่น้องก็บอกว่าเนี่ยประเทศไทยอะเริ่มก่อนแล้วก็ประเทศเขาเนี่ยผ่านอะไรมากมายเขาไม่ได้อยากมีสงครามอะไรอย่างนี้หรอกประเทศไทยกดขี่เขาพอได้ฟังอย่างนั้นเราก็คือตกใจมากแล้วแบบค่อนข้างที่จะก็ขึ้นเหมือนกันนะเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะทำไมทำไมน้องเขาถึงเชื่อแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันก็คงจะเป็นที่แบบรัฐบาลของเขาก็คงจะบอกเขาว่าอย่างนั้นใช่ไหมแต่ก็ต้องบอกว่าในสายตาสื่อทั่วโลกอะเหมือนกับว่ารัฐบาลเขมรนะทำ พี อาร์ เก่งมากเลยนะเอาพวกรูปเอาพวกคนตายอะไรอย่างเงี้ยมากล่าวหาว่าเมืองไทยเป็นคนทำก่อนแล้วมันก็คล้ายๆกับเหมือนว่าถ้าเราดูละครน้ำเน่าเนาะนางร้ายอ่ะทุกคนถูกนางเอกอ่ะข่มเหงแล้วก็บอกว่านางเอกอะทำร้ายทุบตีเหมือนว่าไทยเราเนี่ยคือนางเอกเนาะแล้วก็เขาเนี่ยเป็นนางร้ายเพราะว่าเขาทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าคือเพราะว่าประเทศของเรานะเป็นประเทศที่ดีกว่าในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการเมืองหรือว่า กำลังทหารก็ตาม พอเขารู้อย่างนี้แล้วอะเหมือนกับว่าเขาทำตัวเป็นเหยื่อ เขาต้องการที่จะชนะเราในสายตาของคนทั่วโลกนะทุกคน แล้วพอถึงว่ารัฐบาลอื่นๆเนี่ยที่ขอเข้ามาเป็นตัวช่วยไกล่เกลี่ยแล้วรัฐบาลไทยบอกว่าจะไกล่เกลี่ยกันเองเนี่ยมันยิ่งทำให้เหมือนกับว่าเออกัมพูชาได้แต้มไปเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าไม่ยอมเหมือนเราไม่ยอมไกล่เกลี่ยไปไกลๆอะทุกคนทั้งทั้งที่เราก็อาจจะมีเหตุผลอื่นใช่ไหมก็ด้วยความสงสัยแหละว่าเฮ้ยทำไมภาพลักษณ์มันออกมากลายเป็นว่าเราเป็นผู้กระทำมันเป็นไปได้ยังไงก็เลยต้องไปเหมือนกับว่า <laughs> ดูทำลองทำ research จิตวิทยาการทหารว่ามีอะไรบ้างหรือว่าหรือว่ากัมพูชาจะเล่นแบบจิตวิทยาทางทหารกับเรา เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราคือประเทศเราอะมีกำลังมากกว่าเราจะไปถล่มเขาให้แบบราบคาบไปเลยมันก็ย่อมได้แต่สิ่งที่เขาต้องการอะเขาอาจจะไม่ได้อยากจะมายิงสู้กับเราทุกคนเพราะตอนนี้เขาอาจจะต้องการให้ดูว่าเขาเนี่ยคือเหยื่อแบบว่านางร้ายโดนนางเอกทำร้ายแบบเนี้ยซึ่งพอนางเอกเนี่ยไปแก้ตัวนะก็เหมือนฟังไม่ขึ้นนะพระเอกก็โกรธอย่างเงี้ยเหมือนเราดูละครน้ำเน่าเรื่องนึงอะพอฟังไปถึงตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าแบบเฮ้ยกัมพูชาเขาอาจจะไม่ได้แบบเขารู้อยู่แล้วล่ะถ้าเขาสู้กับเราเขาก็ต้องแพ้แต่เขาอยากจะชนะในสายตาของคนทั่วโลกว่าเราเป็นผู้กระทำพอไปดูเอ่อค้นคว้าหาข้อมูลนะสิ่งที่เขาทำอันแรกเขาอาจจะเขาเรียกว่า strategic victimhood ก็คือทำตัวเป็นเหยื่อทุกคนปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มันมีงานวิจัยนะจาก European Journal of International Relations เขาบอกว่าไอ้ประเทศที่อ่อนแอกว่าเนี่ยมักจะใช้ภาพของความเป็นเหยื่อเพื่อเพิ่มความชอบธรรมแล้วก็ให้ได้รับสนับสนุนจากคนทั่วโลก อันที่สองเนี่ยมันน่าจะเป็นอาจจะเป็น narrative framing คือเราถูกเฟรมอะทุกคน คืออันนี้ไปเริ่มก่อนก็ไม่รู้แต่เขาใช้สื่อต่างๆ ภาพต่างๆอะไรอะก็คือเขาเหมือนกับ พี อาร์ ดี อะเขาใช้สื่อต่างๆอะมาบอกว่าเราเป็นคนเริ่มก่อน เหมือนกับว่าสร้างเรื่องราวขึ้นมาว่าเราอะเป็นคนรุกรานเนาะแล้วก็พอเราไม่เจรจาโดยโดยใช้แบบตัวกลางมาไกล่เกลี่ยเนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนว่าเราปิดบังอะไรอยู่หรือเปล่าและที่เขาทำเนี่ยก็คงจะใช้ต้องการใช้กฎหมายของโลกนะมากล่าวหาเราว่าเราแบบทำร้ายเด็กก็คือเอาภาพอะไรมาแฉแล้วก็อะไรนะใช้ cluster bomb แล้วก็โจมตีมรดกโลกอะไรกับว่าเขาเก็บภาพอะไรที่เราโต้ตอบกลับไปนั่นแหละ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นในความชอบธรรมของเราอย่างเงี้ยแต่เขาไปกล่าวหาว่าเราเป็นคนทำคืออันเนี้ย Brookings Institute เนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยนะเขาเรียกว่า lawfare ทุกคนคือจะใช้กฎหมายโลกมาบังคับเรา และอันสุดท้ายอันที่สี่ซึ่งสำคัญมากอันเนี้ย psychological warfare ทุกคนมันเป็นสงครามจิตวิทยา นักจิตวิทยาเขาบอกว่าศัตรูอย่างอย่างเขาเนี่ยที่อ่อนแอกว่าเนี่ยเขาจะพยายามทำให้ฝั่งตรงข้ามโกรธทุกคนเพื่อให้เราเนี่ยตอบโต้เขาไปเกินเหตุ เป็นการทำลายชื่อเสียงของตัวเราเองเนี้ยบางทีพอเรามาคิดนะ มันก็อาจจะเป็นไปได้นะที่ว่าเพราะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขารบกับเราเขาก็ต้องแพ้ แต่เขาเหมือนยั่วยุจะให้เราโกรธ และให้เราตอบโต้ แล้วก็ไปบอกคนอื่นว่าโดนกระทำเหมือนกับว่าโดนนางเอกรังแกเนาะพอมีข่าวออกมาว่าแบบพอเราโกรธอะไรเงี้ยมันมีข่าวออกมาว่าแบบเราไปล่าแรงงานกัมพูชาอะไรเงี้ยเนาะเขาก็จะเก็บไอ้พวกเนี้ยแล้วเขาก็จะเอามาแฉเราอะว่าเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยประเทศไทยกดขี่ข่มเหงอยู่แล้ว ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น typical ของประเทศที่มีอำนาจมากกว่าทุกคน เพราะว่าคนมันก็จะต้องเชื่อคนที่เป็นเหยื่อเนาะคนที่อ่อนแอกว่ามันก็น่าจะโดนข่มเหงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเหมือน set up เราอะเพราะฉะนั้นวันนี้นะก็คงต้องเป็นกำลังใจให้ประเทศของเราทหารของเรารัฐบาลอะไรเงี้ยเนาะให้มันผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ เพราะว่าอันเนี้ยนะประเทศไทยเจอโจทย์ยากแล้วนะทุกคนจะโต้ตอบแบบสุดพลังแบบให้มันราบคาบไปเลย มันก็ลำบากเนาะเพราะว่าเราเป็นประเทศเล็กอะทุกคนถ้าลองคิดดูว่าวันนี้เขมรแบบยิงถล่มอเมริกา อเมริกาเขาไม่ต้องแคร์ ยู เอ็น เขาไม่ต้องแคร์ว่าจะใครจะมา sanction เขา เขาไม่ต้องแคร์เกี่ยวกับว่าใครจะมาทำให้ธุรกิจเออเศรษฐกิจเขาเสียหรือว่าไม่ดี เพราะเขาเป็นประเทศมหาอำนาจ แต่พอมันเป็นประเทศไทยอะทุกคนมันแบบ เราเจอโจทย์ยากอะมันโดนบังคับจากหลาย ๆ ด้านเนาะเพราะเราเป็นประเทศที่เล็กอะจะทำรุนแรงมากเกินไป เดี๋ยวก็เอ่อนานาชาติก็จะมาประณาม ก็ต้องแคร์ ยู เอ็น ต้องแคร์นู่นแคร์นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเนาะเราก็คงจะต้องในฐานะคนไทยเราก็อาจจะต้องแบบร่วมมือกันเราก็ช่วยกันให้ประเทศผ่านตรงนี้ไปได้ เพราะว่าถ้าในความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าเขาเล่นสงครามจิตวิทยาแบบนี้คือโจทย์ยากสำหรับเมืองไทยเลยอะเออ เข้าใจนะทุกคนก็แบบโกรธเนาะโมโหแบบก็ถล่มมันไปเลยยิงให้มันราบไปเลย เราก็ทำได้นะ เราเชื่อว่าแบบศักยภาพกองทัพไทยมันทำได้ แต่ว่าวันนี้ประเทศเราอะแบบเจอโจทย์ยากนะทุกคนมันมันไม่ง่ายอย่างที่ ก็อยากให้มันง่าย ๆ แบบนั้นเนาะอยากให้เราเป็นแบบอเมริกาจะได้ไปถล่มเลย แต่มันมันไม่ง่ายอย่างนั้นเนาะประเทศเราเป็นประเทศเล็กด้วยคงไม่ได้มี solution อะไรไม่รู้ว่ามันจะแก้ยังไงเนาะถ้าเกิดแบบ นางร้ายมาบอกว่านางเอกมาทุบตีทำร้ายนางเอกก็โดนเข้าใจผิดแล้วมันจะต้องแก้ยังไงก็ไม่รู้เนาะตอนนี้พระเอกเขาเริ่มจะเข้าใจผิดแล้วก็เชื่อฝั่งนู้นไปแล้วนะเพราะเขา พี อาร์ ดีมากๆ ยากเลยอะเมืองไทย วันนี้ยังไงก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียเนาะทหารต้องมาเสียชีวิต ลูกเด็กเล็กแดงต้องมาเสียชีวิตอย่างที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ มันไม่น่าที่จะแบบว่ามาเกิดกับประเทศไทยทั้งที่ประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่รักสงบเนาะ วันนี้ก็คงทำอะไรไม่ได้เนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกัน แล้วก็อยากให้คนไทยเนาะแบบ อืมตอนตอนนี้ทะเลาะกันเองไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องมาแบบแก้ไขปัญหาตรงนี้ให้ประเทศมันผ่านไปได้ก่อนเนาะ